ด็อกเตอร์ชาลอทีวี ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ มาพบกับผมน้ำมนต์คนประโคนชัยน้ำใจงาม นามไพเราะชมอ ด็อกเตอร์ชาลอนะฮะ มาคุยเรื่องของข้อมูลข่าวสาร กฎหมายภายในกฎหมายระหว่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทิศทางการเมืองระหว่างประเทศว่าแนวโน้ม จะมีทิศทางไปทางใด เช่นเดิมนะฮะร่วม donate ช่องดรชาด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไปนะฮะและก็ สำหรับแฟนรายการที่อยู่ที่ต่างประเทศนะฮะท่านใดที่มี ศักยภาพพอที่จะสนับสนุนสติกเกอร์นะครับในช่วง ดรชาทีวีก็ ยินดีนะครับขอบคุณไปยัง เครื่องดื่ม น้ำส้มคั้น แปรรูปไม่ใช่สำเร็จรูปนะครับน้ำส้มคั้นสด ใหม่สดสะอาดส่งตรงถึงมือท่านจาก ยี่ห้อภูเรือนะฮะ รับออเดอร์ก่อน สิบแปดนาฬิกาของทุกวัน ขอบคุณไปยังเกษตรแปรรูป ไร่ดรชานะ เอามะขามหวานนะฮะที่และมะขามเปรี้ยวจาก เพชรบูรณ์ชนแดนนั้น มาแปรรูปให้ท่านได้รับประทานเช่นเดียวกันนะฮะ ก็ มีหลายฝ่ายท่านก็คอมเมนต์มา <laughs> หลังจากที่ผมปรับรหัสผ่านสองชั้นนะครับในช่อง YouTube ยอดผู้ชมผมนี่ฮะเมื่อสองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ ร้อยกว่า หนึ่งพัน กว่าคน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะฮะมีผู้ดูแค่ หนึ่งพัน กว่าคนก็แปลก นะก็เลยเข้าไปแก้ไขรหัสผ่าน เรียบร้อยก็ปรากฏว่ายอดผู้ชมกลับมาปกตินะฮะ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเนี่ย หนึ่งหมื่น กว่าคนโอ้เข้ามาปกติเลยผมก็เลยงงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เพราะว่าเราเคยโดนมาแล้วนะครับที่ ยอดผู้ชมนะครับเหลือหนึ่งร้อยคนเนี่ยฮะผมเลยงง <laughs> ทั้งที่ผู้ติดตาม เจ็ดพัน กว่าแต่ยอดผู้ชมนี่หนึ่งร้อยกว่าคนนะครับสี่สิบแปดชั่วโมงเหลือร้อยกว่าคนนี่โอ้มันไม่ใช่แล้ว มันต้องเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ไปดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้วตอนนี้ยอดผู้ชมนะครับก็หมื่นสี่สิบเอ็ดชั่วโมงอยู่ที่หมื่นกว่า ก็แปลว่าโอเคสองวันหนึ่งหมื่นกว่าคนก็ใช้ได้นะฮะมันเป็นยอดปกติที่ผมเคยได้รับไม่ใช่ว่ามาเหลืออยู่ที่ หนึ่งพัน คนนะครับ สี่สิบแปดชั่วโมง หนึ่งพัน คนถือว่าเป็นยอดที่ผิดปกติมากอ่ะ วันนี้ยังเกาะอยู่ที่อเมริกากับจีนเลยนะฮะยังมีประเด็นที่หลังจากที่ติดตามข้อมูลข่าวสาร บางคนว่าเอ๊ะไม่คุยเรื่องอื่นนะฮะถ้าคุยเรื่องอื่นไม่มีคนฟัง <laughs> ถ้าคุยเรื่องอื่นเนี่ยไม่มีคนฟังจริงๆนะเพราะว่าแฟนรายการบอกถ้าผมคุยจีนกับอเมริกานะ คุยที่สนุกสนานขำกันกลิ้งเหมือนลิงแก้แหนะลิงลิงกับหมาไม่ใช่นะ อ่ะก็เป็นเรื่องของ ผลสำรวจแล้วก็นักวิเคราะห์ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศว่า ในกรณีที่อเมริกาจะมีเรื่องของการเลือกตั้งในวันที่สามพฤศจิกายนพฤศจิกายนนะครับในปีนี้ นะ ซึ่งคู่แคนดิเดตก็จะเป็นโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นแชมป์เก่าเป็นประธานาธิบดีอเมริกาคนปัจจุบัน ก็จะลงชิงอีกหนึ่งสมัยและคู่ชิงนะครับที่จะ เป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครต ก็คือโจไบเดน อ่านี่ก็น่าสนใจครับมีประวัติความเป็นมาก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเช่นเดียวกันแต่ทีนี้โฟกัสในเรื่องนี้ก็ จะโฟกัสที่ประเทศจีนว่า จีนนี่นะฮะจะมีความพึงพอใจหรือจะสนับสนุนคนใดนะครับระหว่างทรัมป์กับ โจไบเดนนะครับเพื่อชนะการเลือกตั้ง โดยมุมมองของผมแล้วเนี่ยครับผมเชื่อว่าจีนยังไงยังไงก็ไม่เอาทรัมป์อยู่แล้ว ด้วยนโยบายอันแข็งกร้าวของทรัมป์ที่มีต่อจีนนั้นค่อนข้างที่ทำให้จีนนั้นเกิดความลำบากใจ กับสถานการณ์นะครับในสี่ปีที่ทรัมป์อยู่ในตำแหน่งเนี่ยฮะ จีนกินไม่ได้นอนไม่หลับ <laughs> มีปัญหาทำให้เกิดเรื่องของ ข้อพิพาทกันหลายอย่างเช่นเดียวกัน เพราะว่าด้วยสโลแกนและนโยบาย ที่ทรัมป์นำมาหยิบใช้ก็คือเรื่องของ American First ผลประโยชน์ของคนอเมริกันต้องมาก่อนเหนืออื่นใด ดังนั้นแน่นอนนะครับเมื่อใช้นโยบายเรื่องของ American First ผลกระทบที่เกิดขึ้นมากับทางด้านของพันธมิตรทั้งหลายทางยุโรปและก็ประเทศคู่ค้าทั้งหลายก็ได้เกิดเกิดผลกระทบตามมาเช่นเดียวกัน นะฮะแม้กระทั่งยุโรปเองซึ่งเป็นประเทศที่มีความใกล้ชิดกันนะครับเป็นเป็นพันธมิตรกันนะครับยังบ่นพึมๆเหมือนหมีกินผึ้งเลยบอกว่าโอ้โหทำทำอย่างนี้ได้ยังไงไม่รักษาน้ำใจนะครับไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับประเทศที่เป็น พันธมิตรกันเลยหรือไม่มีเยื่อใยกันเลยเหรอ เพราะว่านโยบายดังกล่าวนะครับทำให้ภาพของทรัมป์เองนั้น เรียกว่าไร้น้ำใจ แต่ก็โทษทรัมป์ไม่ได้ก็ทรัมป์ก็บอกว่าอเมริกาเป็นผู้ให้มาเยอะแล้ว ดังนั้นถึงคราวที่คนอเมริกาจะได้รับส่วนตรงนี้คืนจากทางด้านของประเทศที่เคยได้ประโยชน์จากอเมริกันมากเกินไปเพราะอาจจะมองว่าประธานาธิบดีในยุคที่ผ่านมาแม้กระทั่งโอบามาเองนั้นก็อาจจะมีเรื่องมาตรการที่ทรัมป์มองว่า ใจอ่อน แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน <laughs> อ่อนเกินไปมายุคทรัมป์เนี่ยต้องปรับปรุงแล้วก็นะทำอะไรที่มันมันแข็งกร้าวมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ทางด้านของนานาชาตินั้นต้องตระหนักว่าอย่าเอาเปรียบอเมริกานะ อเมริกาไม่ใช่ชาติที่จะให้ใคร มาเอาเปรียบได้ง่ายๆอ่ะเรื่องของจีนนี้น่าสนใจมากครับมีผลสำรวจเนี่ยนักวิเคราะห์ก็มองว่าจีนจะเชียร์ใคร อ่าซึ่ง จีนเองนะครับแน่นอน นะฮะถ้า อนุบาล เอาแบบอนุบาลมาคิดเลยนะจีนยังไงยังไงก็ไม่เอาทรัมป์อยู่แล้วเพราะสถานการณ์เนี่ยครับมัน ผลกระทบจากทรัมป์ที่ใช้นโยบายกับจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กรณีที่ ปัญหาที่ผมจะหยิบมานะเรื่องของละเมิดการละเมิด สิทธิมนุษยชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาวอุยกูร์ นะครับในมณฑลซินเจียงซึ่งมีปัญหาเรื่องของการที่ ถูกละเมิด สิทธิเสรีภาพและก็ความเป็นมนุษย์นะครับที่มีข่าวแพร่ออกไปทั่วโลกของการที่เอาชาวอุยกูร์นั้นไปปรับทัศนคติในค่ายกักกัน และก็ จีนเองก็มองว่าเป็นเรื่องของการที่ทำให้อุยกูร์นั้นมีการฝึกปรือเรื่องของอาชีพเรียนรู้วัฒนธรรมเรียนรู้ เรื่องของการบริหารแบบพรรคคอมมิวนิสต์จีน และมองว่าชาว อิสลาม ผู้ที่นับถืออิสลามนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่มีความเชื่อมโยงเรื่องของลัทธิก่อการร้ายดังนั้นเมื่อ ชาวอุยกูร์นะครับเป็นส่วนหนึ่งของชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในประเทศจีนดังนั้นการปรับทัศนคติปรับวิธีคิดเพื่อให้มาอยู่ด้วยกันอย่าง เป็นปกติสุขนั้นก็เป็นหน้าที่ของ รัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์จีนดังนั้นการที่จะอ้างว่า จีนนั้นละเมิดเรื่องของสิทธิมนุษยชนชาวอุยกูร์นั้น ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับประเทศจีนเช่นเดียวกันอ่าอันนี้เป็นข้ออ้าง เรื่องทิเบต นะเรื่องทิเบตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ถูกหยิบยกมาเพราะทำให้ทางด้านของทรัมป์เองก็มีการที่จะใช้มาตรการนะครับเรื่องของการ sanction นะครับเรื่องของข้อตกลงทั้งหลายทางเศรษฐกิจนะฮะเพราะว่าทิเบตนั้นก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของการละเมิดสิทธิมนุษยชนของชนกลุ่มน้อย และ เขตปกครองพิเศษของประเทศจีนเช่นเดียวกัน เรื่องของไต้หวันไต้หวันก็ยังเป็นประเด็นพิพาทที่นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ที่หลายฝ่ายอาจจะมองว่าเป็นถึงขนาดแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ <laughs> แจ็ค ผู้ฆ่ายักษ์อ้าวจะเป็นแจ็คหรือจะเป็น ใจแอนยังไงก็ต้องมาติดตามเพราะไต้หวันเป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่อเมริกานั้นหยิบเข้ามา disruption หรือเป็นเรื่องของการที่ ทำให้จีนนั้น ถูกตั้งคำถามในเวทีโลกว่าตกลงแล้วหลังจากที่จีนมีอิทธิพลและมีบทบาทเนี่ยครับใน ในเวทีนานาชาติหรือ หรือเรียกว่าระหว่างประเทศ เข้าไปมีส่วนช่วยเหลือและสนับสนุน ยู เอ็น สหประชาชาติหรือแม้กระทั่งไปที่ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ย <coughs> ก็ทำให้ ภาพความเกรงใจขององค์กรนานาชาตินั้นต่อรัฐบาลจีนต่อประเทศจีนนั้น มีค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันถึงกับมีการถอด ไต้หวันออกจากสมาชิกของ ดับเบิลยู เอช โอ ก็เลยทำให้ อเมริกาเองนั้นค่อนข้างที่จะตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะถ้าทำอย่างนี้เนี่ยฮะ <coughs> ก็จะทำให้จีนนั้น ถูกมองเรื่องของการ รังแกไต้หวันหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจเพราะไต้หวันนี่เองเขาก็บอกว่าเขาเป็นประเทศนะ เขาไม่ใช่เป็นมณฑลหนึ่ง ของประเทศจีนแต่อย่างใดแต่จีนก็ใช้นโยบายนโยบายเรื่องของ จีนเดียว นั่นคือไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนและก็ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อ เรียกร้องไปยังรัฐบาลทั้งหลายว่า ห้ามและขอร้องว่าอย่ามีความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวัน และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับทางด้านของ ประธานประธานวุฒิสภาของสหรัฐเช็กที่เข้าไปเยี่ยมเยือนไต้หวันนะครับทำลงนามในเรื่องของบ้านพี่เมืองน้องกันทำสัญญาคอนแทรคเรื่องของบ้านพี่เมืองน้องทำให้จีนไม่พอใจและจีนก็ออกมาตอบโต้ว่าเดี๋ยวจะมีการตอบโต้และต้องรับผิดชอบในเรื่องของการที่เข้ามาแทรกแซงเรื่องของ กระบวนการภายในของประเทศจีนอย่างสะสมเช่นเดียวกันอ้าว ว่ากันฮะ เรื่องของฮ่องกงก็ยังคงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ถูกจับตามองและก็สหรัฐก็ขึ้นบัญชีดำ ทั้งเจ้าหน้าที่และกระบวนการที่เข้าไป มีส่วนของการทำเรื่องของการค้า นะลดอันดับความน่าเชื่อถือและที่สำคัญก็คือว่า ทำให้ อเมริกานั้นไปร่วมมือกับประเทศทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือไต้หวัน อังกฤษแคนาดาไต้หวัน ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ให้รับคนฮ่องกงที่จะมีการอพยพ หรือโยกย้ายถิ่นที่อยู่นะครับไปขอสัญชาติอยู่ที่ประเทศเหล่านั้นมีการทำข้อตกลงกันแต่ที่อเมริกายินดีรับอยู่แล้วแต่ว่าจะไปได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้แม้กระทั่งเรือและเครื่องบินใดที่บินออกจากเกาะฮ่องกงก็จะถูก หน่วยความมั่นคงของฮ่องของจีนนั้น ประกบ อย่างล่าสุดนะครับกรณีเรื่องของเรือบินเครื่องบินพาณิชย์ที่บินจากฮ่องกงเพื่อจะไปที่ไต้หวันก็ปรากฏว่าถูกทหารอากาศนะครับกองทัพอากาศของจีนนั้นประกบบินประกบเลยนะฮะบอกให้เลี้ยวกลับไปที่ฮ่องกงด่วน <laughs> กลัวกลัวว่าคนฮ่องกงนั้นจะหนีออกจากเกาะฮ่องกงนี่คือนโยบายที่ทางด้านหลายประเทศมองว่าถ้าจีนทำอย่างนี้ก็เท่ากับว่าจีนนั้น นะละเมิดสิทธิ ของชาวฮ่องกงแต่จีนมองว่าก็ฮ่องกงเป็นของจีนแล้วแล้วทำไม จีนจะไม่มีมาตรการในการที่จะดำเนินการกับคนฮ่องกงซึ่งเป็นพลเมืองของจีนเนี่ยนะ ประเทศอื่นเนี่ยก็ นิ่งๆไว้อย่าสอใส่เกือกผูกเชือก เข้ามายุ่งกับกิจการภายในของประเทศจีนอ่ะเรื่องทะเลจีนใต้เรื่องทะเลจีนใต้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่จีนเองนั้นค่อนข้างที่จะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะว่าหนึ่งหลังจากจีนประกาศเรื่องของ นายลายเรื่องเก้าเส้นในทะเลจีนใต้โดยอ้างสิทธิทางประวัติศาสตร์ว่า ทะเลจีนใต้นั้นเป็นของจีนสมัยตั้งแต่พระเจ้าเหา เอ้พระเจ้าเหาไม่เกี่ยวนะฮะพระเจ้าเหาเป็นเรื่องของการล้อเล่นนะในยุคประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกว่า ดินแดนอาณาเขตของจีนนั้นนู่นเก้าเส้นลากไปถึงมันก็ทาบูน่าที่อยู่กับเขตเศรษฐกิจเฉพาะของอินโดนีเซียก็เกิดมีการปะทะนะครับมีการยิงเรือประมงทั้งสองฝ่ายนะครับและก็ทางด้านของ อินโดนีเซียถึงกับออกมาตรการเชิงตอบโต้ว่าถ้ามาอีกมีการถล่มกันแน่นะครับถ้าจีนยังรุกล้ำและอ้างสิทธิ์ในการที่ เป็นเจ้าของเกาะ บาทูน่า นาทูน่านะฮะ นี่คือฮ่องกง ทะเลจีนใต้เองก็ยังเป็นประเด็นที่จีนนั้นยังไม่สามารถสลัดคราบ ของผู้รุกรานได้เพราะผลคำวินิจฉัยชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศนะครับได้ชี้ว่าการที่จีนอ้างสิทธิทางประวัติศาสตร์เพื่อลากเก้าเส้นไปครอบนะครับ เขตแดนซึ่งเป็นกฎหมายทะเลกำหนดเรื่องของอาณาเขตเศรษฐกิจเฉพาะ ของแต่ละประเทศไว้ นะแต่จีนไม่ใส่ใจและถึงแม้ว่าจะมีคำวินิจฉัยของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศออกมาอย่างไรก็ตามจีนก็ไม่ยอมรับจีนขอปฏิเสธจีนยังอ้างเคลมสิทธิ์การเป็นเจ้าของทะเลจีนใต้ตามหลักการของสิทธิธรรมประวัติศาสตร์นะฮะ ดังนั้นแน่นอนเลย กรณีที่บอกว่า ถ้าจีนจะเชียร์ใครล่ะทรัมป์กับโจไบเดนเนี่ย ไม่ต้องพูดเลยฮะว่าจีนจะเชียร์ใครแต่ทีนี้เมื่อดูโจไบเดนนะครับก็ไม่ใช่ว่าจีนเนี่ยจะนะเมื่อเชียร์โจไบเดนแล้วเนี่ยจีนนี่จะได้รับผลจากการทุเลา <laughs> ทุเลาบังคับหรือทุเลาการปฏิบัติจากอเมริกาหรือไม่ ยังนักวิเคราะห์ยังยังคาดการณ์ไม่ได้แต่ถึงแม้ว่าภาพลักษณ์ของโจไบเดนนั้นจะมีเรื่องของการที่นะ ใช้สโลแกนในการหาเสียง ในการเลือกตั้ง President of America ว่าถ้าเบื่อคนเก่านะฮะ ถ้ายี <laughs> นะยีนะถ้าเบื่อรังคาญและต้องการความอารมณ์อร่วยต่อ ประเทศเพื่อนบ้าน นะเบื่อนิสัย ทรัมป์ผู้นำคนเดิมเข้าใจว่าเบื่อนิสัยผู้นำคนเดิมและ นะเบื่อปฏิกิริยาเรื่องของความแข็งกร้าว นะก็สามารถที่จะ มาสนับสนุนโจไบเดนได้เช่นเดียวกันไหนน่าสนใจเช่นเดียวกัน นะฮะและนอกจากนี้นะครับทางด้านของทรัมป์เองก็มีการ เรียกไงล่ะ ในช่วงของการหาเสียงนั้นทรัมป์เองได้ชูนโยบายหลายอย่างบอกว่านี่นะคนอเมริกัน คนอเมริกันฟังฉัน I am ฉันทรัมป์ ฉันเป็นผู้ชูนโยบายเรื่องของ American First นะ สิทธิประโยชน์ของคนอเมริกันต้องมาก่อน ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่คนอเมริกันนั้นไป หันเทใจหรือทุ่มคะแนนเสียงให้กับโจไบเดนนั้น ระวังโจไบเดนจะทำลายเรื่องของ My Dream of America นะ People Dream of America หรือความฝันของคนอเมริกาก็จะล่มสลายไปเพราะว่า ด้วยความหน่อมแนม <laughs> ทรัมป์บอกด้วยนโยบายของทรัมป์ ของโจไบเดนที่มีเรื่องของความ soft loan หรือว่าความอ่อน นะก็อาจจะทำให้หลายประเทศนั้นไม่เกรงใจต่อ เรื่องของ ภาพลักษณ์ของอเมริกาได้เช่นเดียวกันนี่คือเรื่องที่อเมริกาบอกว่าและนอกจากนี้เวลาดีเบตกับทรัมป์กับ โจไบเดนนะทรัมป์บอกว่าขอให้ตรวจยาเสพติดโจไบเดนก่อนอ้าว ทำไมพูดอย่างนั้นนะทรัมป์บอกว่า ในกรณีเรื่องของการดีเบตกับไบเดนนะเขาไม่กลัวนะที่ไหนพร้อมแต่ที่สำคัญก็คือว่า ก่อนที่จะมีการดีเบตขอให้ตรวจสารเสพติดในร่างกายของโจไบเดนก่อน <laughs> หมายความว่ายังไงหมายความว่า เออหรือว่าทรัมป์เขาไปได้ข้อมูลยังไงนะครับว่าโจไบเดนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการใช้สารเสพติดอะไรบางอย่าง ถึงขนาดบอกว่าถ้ามีการตรวจ เเรื่องของการจะขึ้นดีเบตเนี่ยขอไปตรวจ สารเสพติดในโจไบเดนก่อนได้ไหมเพราะเขาไม่แน่ใจว่าโจไบเดนนั้น จะสามารถควบคุมสติหรือควบคุมสัมปชัญญะของตัวเองขณะที่มีการดีเบตได้หรือไม่โอ้ร้ายจริงๆนะแต่ทรัมป์นี่นะฮะ อ่ะ ผลวิเคราะห์ของ นักวิเคราะห์ระดับโลกเขามองว่าในกรณีถ้าทรัมป์กับโจไบเดนเนี่ยนะใครขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยต่อไปเนี่ย เขาบอกว่าถ้าทรัมป์ขึ้นไปปั๊บเนี่ยแน่นอนความขัดแย้งสิทธิประโยชน์ทั้งหลายที่เอเชียเคยได้รับจากอเมริกานะครับก็จะได้รับผลกระทบเหมือนเดิมจากนโยบายของทรัมป์ของ American First ซึ่งมีผลกระทบอย่างแน่นอน แต่ทีนี้ถ้าโจไบเดนขึ้นมานี่ก็อาจจะเป็นผลดีต่อเอเชียในภาพรวมก็ได้เพราะว่าด้วยภาพลักษณ์ของการที่อารมณ์อร่วยคุยกันอย่าง นะฮะมีเหตุการณ์หลักการและก็เหตุผลก็จะทำให้ช่องทางหนึ่งที่เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการค้าเรื่องอะไรทั้งหลายกับภูมิภาคเอเชียนั้นน่าจะดียิ่งขึ้นเช่นเดียวกันและตัวโลกเราทำไงล่ะ นักวิเคราะห์มองว่าถ้าเป็นกรณีเรื่องของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ระดับโลกก็น่าจะเป็นผลดีต่อโลกเช่นเดียวกันเพราะด้วยวิธีคิดหรือวิธีปรับนโยบายระหว่างทรัมป์กับไบเดนนั้น ค่อนข้างที่จะสวิงเวทต่างกันนะฮะทำให้ทางด้านของเดโมแครตเองก็ชูนโยบายว่า ถ้าเบื่อคนเก่า นะชอบความอะไรวะ มิตรไมตรี ชอบภาพลักษณ์ของคนที่ มีความอบอุ่นพร้อมที่จะอบอ้อมอารีช่วยเหลือต้องมาที่โจไบเดนเท่านั้น ส่วนทรัมป์นั้น ถ้ายังเมื่อไหร่ยังยึดหลักการเดิมนะครับเชียร์ โดนัลด์ทรัมป์ผลกระทบที่เกิดอเมริกันก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นแน่ชัดนะครับว่าจะจีนจะเชียร์ใครนี่ก็เลยไม่ต้องมา ไปฟังนักวิเคราะห์คนไหนหรอกนะจีนเองยังไงยังไงนะฮะเลือกที่จะ มีปฏิสัมพันธ์หรือเจรจากับโจไบเดนมากกว่าที่จะ เชียร์หรือมีปฏิสัมพันธ์คุยเรื่องกับการค้าความสัมพันธ์อะไรทั้งหลายกับโดนัลด์ทรัมป์ซึ่ง ตอนนี้นะฮะกำลังจะฟัดกันนะครับในเรื่องของเอ่อ World War สามเนี่ย ว่าจะเกิดขึ้นไหมเพราะสถานการณ์นี้ตอนนี้มันสุกงอมจริงๆหลังจากที่ผมเสนอไปสองคลิปแล้วเนี่ยท่านผู้ฟังก็บอกว่ามันจะเป็นไปได้หรือสงครามโลกครั้งที่สาม จีนกับอเมริกาจะเป็นไปได้เหรอผมก็มองว่าวิเคราะห์มันเหมือนกับน้ำอุ่นนะท่านผู้ฟัง มันเหมือนกับน้ำอุ่นมันยังไม่เดือดนะแต่มันอุ่นๆน่ะมันมี มีเชื้อ เชื้อของความขัดแย้งเชื้อของ ลักษณะ ข้อพิพาทที่จะเกิดขึ้นน่ะ มันเกิดขึ้นนะไม่ใช่ไม่เกิดขึ้นเลย นะฮะเรื่องของการเผชิญหน้าทาง ทหารทหารเรือทหารอากาศนะก็มีการเผชิญหน้ากันนะเรื่องของกรณีที่ ล่าสุดเองจีนนะครับก็ต้องมารับมือกับกรณีที่ชนกลุ่มน้อยนะครับชาวมองโกเลียนอกที่ออกมาต่อต้านคัดค้านรัฐบาลจีนว่าไปเปลี่ยนเรื่องของตำราเรียนไปเปลี่ยนเรื่องของภาษาในการเรียนในหนังสือเพราะแต่เดิมนั้นจีนให้สาม จีนเนี่ยฮะให้มองโกเลียนะครับเรียนภาษาจีนน่ะสามอย่างก็คือเรื่องของหนึ่งประวัติศาสตร์ นะ เรื่องของวัฒนธรรม นะอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการเมือง ให้สามอย่างนั้นที่จะเรียนภาษาใช้ภาษาจีนได้แต่ที่เหลือมองโกในมองโกเลียในขอที่จะใช้ภาษาของมองโกเลีย แต่จีนไม่ยอมจีนบอกไม่ได้ เมื่อคุณเป็น คนจีน ถึงแม้ว่าคุณจะมีเชื้อชาติไหนก็ตามคุณจะต้องมีการปรับเรื่องของวิธีคิดใหม่ที่จะ มารับรู้วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมวิธีคิดการเมืองแบบพรรคคอมมิวนิสต์จีนดังนั้นจึงไม่มีทางเลือกอื่นที่คุณจะ ไปใช้ภาษาท้องถิ่นมากเกินไป นี่คือแนวคิดนี้เป็นเรื่องของการปรับ จูน คนที่อยู่ในประเทศจีน ต้องตระหนักว่า ตอนนี้ จีนปรับนโยบายใหม่แล้วจีนแข็งกร้าวจีนแข็งแกร่งจีนพร้อมที่จะทำให้จีนนั้นเป็นผู้นำ ระดับโลกดังนั้นอะไรที่จะมาขัดขวางจีนไม่ยอม นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเรื่องของการเมืองของอเมริกาเชื่อมไปกับทางเรื่องของการเมืองของจีนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศประเทศคู่ค้าประเทศที่ได้รับผลกระทบและทางด้านของอาเซียนเองก็ต้องมารับมือเรื่องนี้เช่นเดียวกันอาเซียนจะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องแบบ โอ้ยผู้ใหญ่ยักษ์ใหญ่เขาชนกัน หญ้าอาช้างสารเขาชนกันเราเป็นหญ้าแพรกแล้วก็อยู่เฉยๆมันไม่ได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าเมื่ออเมริกากับจีนนั้นใช้ อาเซียน เป็นเวทีของการต่อสู้ในการเชือดเฉือนในการ ประลองพละกำลังทั้งทหารทั้งเศรษฐกิจทั้งอำนาจ ดังนั้น พื้นที่เอเชีย อาเซียน เป็นหนึ่งอีกสถานที่ที่จะได้รับผลกระทบจากสงครามระหว่างสองประเทศเช่นเดียวกัน นะครับก็เป็นเรื่องที่ ต้องติดตามดูนะฮะ เอ่อเชื่อมโยงเลยว่าในกรณีเรื่องของกรณีดังกล่าวนั้น บางท่านบอกว่า ละเมอเปล่าพี่เอาแนวคิดมาจากไหน นะเป็นไปได้ขนาดไหนผมบอก ดูยาวๆ อาจจะไม่ยาวก็ได้นะผมว่าไม่เกินสิ้นปีนี้ นะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเพราะหลายอย่างนะครับมันบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่จะต้องเลือกทำ จะทำยังไงรบเถอะอรชุนนะอย่าให้สถานการณ์มันอึมครึม นะอะสถานการณ์ที่มัน หลายอย่างนะฮะ ที่อเมริกานะครับผมบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ทรัมป์ขึ้นเมื่อไหร่นะจีนลำบาก นะและก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับโลก เอเชีย อาเซียนประเทศไทย หลีกเลี่ยงไม่ได้ หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับก็โอเคนะฮะ วิเคราะห์เจาะลึกโดยผม ดรชาลอนะครับ ขอบคุณไปยังทางด้านของท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับร่วมดูเนทช่องดรชาโดยการไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไป นะฮะแล้วก็ ขอบคุณไปยัง แฟนรายการที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับที่สนับสนุนสติกเกอร์ เดือนละเดือนละหนึ่งดวง นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดรายการทีวีของท่านช่องดรชา ขอบคุณไปยัง น้ำส้มภูเรือ ไม่สดสะอาด ส่งตรงถึงมือท่านนะครับก่อน สิบแปดนาฬิการับออเดอร์ ขอบคุณไปยัง เกษตรแปรรูปไร่ดรชานะครับการนำมะขาม หวานมะขามเปรี้ยวจาก วงตะแบก พุทธบาทชนแดนเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นแหล่งที่ปรุงขามอร่อยที่สุดในโลกมารังสรรค์ทำให้เกิดมะขามแช่อิ่มนะฮะและก็มะขามแปรรูปทั้งหลายนั้นให้ท่านได้รับประทานกัน โอเคนะฮะ กระผมไม่หนุ่มน้ำมนต์คนประคนชัยน้ำใจงามนามไพเราะชมดรชาขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไฟรอ สมอด็อกเตอร์ชา ชาโรชา ด็อกเตอร์ชาโรชา ชาโรชา ด็อกเตอร์ชาโรชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำลือ เรื่องราวดีๆให้พี่น้องได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเปรียบเรา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโลชา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโลชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยคิดทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ด็อกเตอร์ชาลอ ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา